สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เล็กสิมาพาเฮ็ดกันแดดไว้ใช้เองเนาะจ้า เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเล็กต้องทากันแดด เพราะว่าออกแดดดูเนาะจ้า เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังมักตากแดดบ่มักใส่หมวกปานใดเนาะ และมื้อนี้นะคะ เล็กจะมาบอก อ่ะ ลืม ตอนแรก <laughs> หลงว่าภาษาอีสานเนาะจ้า อ่า พูดภาษากลางแล้วกัน เพราะว่ามันต้องมีหลายคนแน่นอนที่ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ อ่า สูตรนี้นะคะ เล็กได้มาจากคุณป้านะคะ ที่เขาเรียนแพทย์แผนไทยแนะนำมานะ ที่เป็นอาจารย์สอนทำสบู่เล็กนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ และจะมาทำให้ดู ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นดินสอพองนะคะ ดินสอพองอันนี้เขาบดละเอียดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ หาซื้อได้ตามร้านเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะ ร้านที่เขาแบบเอ่ออยู่ใน Lazada Shopee ก็น่าจะมีนะดินสอพองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงทานาคา เนาะ มันมีนะคะในเน็ตนะ ที่เขาขายพวกผงขมิ้นสมุนไพรบดอะค่ะ สมุนไพรบดอะมีนะธนาคารนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ให้ใช้พวก ผงขัดนะคะ ผงขัดหน้าน่ะ ที่อยู่ในเซเว่นนะ ให้มีส่วนผสมของทานาคา ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็กระปุกที่ใส่นะ ทำทั้งทีก็เอาไว้ให้ใช้ได้นานๆนะคะ แล้วก็ถ้วยในการผสมและมะนาวทีนี้ง่ายมากเลย เดี๋ยวมาทำกันนะคะ มาดู อ่าโอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเล็กจะทำให้ดูนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ธนาคารเนี่ยมีคุณสมบัติในการป้องกันแดดป้องกันฝ้านะคะ แล้วก็สลายพวกเม็ดสีเมลานินนะคะ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดฝ้า ทาไว้หนาๆนะคะ คือคุณป้าบอกว่าเคยเห็นไหมสาวพม่าเขาจะทาไว้หนาๆนะคะ เนี่ยเขาใช้ตัวนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เราก็กะนะคะว่าเราจะทำไว้ใช้เยอะไหม ดูการใช้งานนะคะ เราอาจจะใช้เวลาที่ เรา ทาแล้วมันจะหน้าขาวด้วยนะ ขาวมากๆเลย ป้องกันนะคะ ป้องกันพวกสิวผดผื่นด้วยนะธนาคาร แล้วก็ป้องกันฝ้านะ ถ้าเป็นเล็กๆคือจะทาแบบ ไอ้นี่เลยนะคะ ทาแบบทั่วหน้าไว้เลยอ่ะ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นให้ใช้มะนาว มะนาวเราก็ได้นะคะ มะนาวที่เรามีนะ อันนี้พอดีว่าเล็กไปเจออยู่ในโลตัสนะคะ แผนกที่เป็นผักผลไม้เห็นก็เลยซื้อมา บีบลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน มะนาวเนี่ยใส่เยอะหน่อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าผงที่เราบีบลงไปอ่ะ ที่เราตักลงไปอ่ะเยอะไหมนะคะ นี่ ที่คาดผมเล็กมันจะหักแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยอยู่ นี่ค่ะ มันจะเป็นฟองแบบว่าดินสอพองอ่ะ เวลาเจอมะนาวนะคะ มันจะเป็นแบบว่าตีฟองขึ้นมาเลยอ่ะ เหมือนกับไอ้เบกกิ้งโซดาเลยนะคะ นี่ได้แล้ว เอาแบบเล็กจะใส่อีกนิดนึง ที่จริงมันข้นแล้วพอดี แต่เวลาที่เราจะเอาใส่ในกระปุกไว้มันน้ำมันจะระเหยออกอีกนิดนึงนะคะ เราก็คอยบีบมะนาว ถ้าใครอยากใส่น้ำผึ้งก็ใส่ได้ แต่ว่าเล็กไม่ใส่ เพราะว่ามันมีความหวานเดี๋ยวมดนะคะ ตอนแรกว่าจะแนะนำเนี่ย ให้ใส่ตัวเนี้ย นมเนี่ยทำให้หน้านุ่ม แต่แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะ เพราะว่าเราใช้ในการทากันแดดนะคะ นี่ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะเหลวๆนิดนึงนะ อุ๊ย ขอโทษ ขออภัย มือลื่นนะคะ อ่า กระปุกนะคะ ที่เราจะใส่ตักใส่เลย ดีมากเลยนะ สูตรนี้นะคะ ป้องกันสิวได้ด้วยนะ ดินสอพองนะคะ ทำให้หน้าขาวบวกกับมะนาววิตามินสูงมาก มะนาวนั่นแหละเหมาะสุดแล้วนะ สำหรับเล็กนะคะ ใครจะใช้มะกรูดลองดูก็ได้นะ เอาไปปรับนะคะ แล้วก็ใครแบบว่ามีฝ้ามีแบบรอยแผลเป็นจากสิวนะคะ ความอะอาการที่มีการอักเสบอะให้ปรับว่านหางจระเข้ใส่ได้อ๋ออะไรจะทาเลยเนี่ยค่ะ หอม หอมมะนาว พอดีเป๊ะเลยอะสวยมากเลยค่ะ เนี่ย ไม่ล้นนะ พอดีหอมมะนาวค่ะ ทาลงไปเลย ทานะคะนะคะ นี่ เป็นตัวกันแดด อันนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะ ทาหนาๆเลยค่ะ ใครแบบตากแดดบ่อยๆนะคะ สาวไร่อ้อยไร่มัน สาวเกษตร สำหรับเฮาจ้ะ เกษตรรักสวยเด้อ ไม่ใช่เกษตรแบบอยากหน้าดำนะคะ ขนาดผู้ชายยังรักสวยรักงามเลยเราเป็นผู้หญิง ไม่รักสวยรักงามได้ไง ใครก็รักสวยรักงามแล้วนะคะ เด็กๆก็รักสวยรักงามเหมือนกัน เนี่ยค่ะ นี่ทาไว้แบบเนี้ยหนาๆเหมือนสาวพม่าน่ะเห็นไหม เวลาที่เราไปตลาดไทยนะคะ เนี่ยได้เคยไปซื้อนะที่เป็นแป้งพม่าเป็นกระปุกอะค่ะ เนี่ยมันจะเป็นผงเหลืองๆอ่อนๆหน่อยเหมือนทาราคาเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็มีกลิ่นหอมมีมีความหอมของขมิ้นแต่เป็นกระปุกอะแบบนั้นเลยนะ แล้วขอบคุณคุณป้านะคะ ขอบคุณคุณป้าที่สอนให้นี่แล้วก็จะใช้แบบเนี้ยในการทานะคะ เห็นหน้าขาวๆอะมีคลิปหนึ่งนะที่เล็กทำฮอร์โมนไข่อะก็จะทาเนี่ยแหละค่ะดินสอพองเนาะเนี่ยเอามาแชร์แล้วนะคะ วิธีการทำ เน้นย้ำนะคะทานาคาทานาคาเป็นผงแบบนี้นะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ คือดีคือไม่เหมือนขมิ้นขมิ้นนี่จะเหลืองแบบ มันจะเหลืองเลยอะเราทาแบบเสาร์อาทิตย์ไปทำงานวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย ผิวเราจะเหลืองนะคะ แต่ว่าธนาคารอะมันไม่เป็นไร แล้วก็ใครจะใส่ไพลลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ ตัวนั้นก็ช่วยปกป้องผิวเรานะคะสำหรับแสงแดดแล้วก็ช่วยให้ผิวขาวเนียนนะ ตัวนี้แน่นอนค่ะผิวขาวเนียนแล้วก็วิตามินจากมะนาวผิวขาวนะคะ นี่แหละสูตรง่ายๆนะคะ สามารถทำไว้ใช้เองได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะป้าบอกว่าไม่จำเป็นต้องเอาไว้ในตู้เย็นคือ ถ้าใครใส่นมกับน้ำผึ้งนะคะไว้ในตู้เย็นเพราะว่าเดี๋ยวมดมากวนนะแล้วก็นมมันก็มีวันหมดอายุใช่ไหมคะเราก็ใส่ตู้เย็นไม่ได้แต่อันนี้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะเปิดออกมาอาจจะต้องเติมมะนาวบีบลงไปนะคะ ถ้าเกิดมันแห้งนะคะ ก็นี่แหละสูตรที่ใช้ทานะคะ ใครจะใช้ทาแขนทาผิวก็ได้เลย ขาวเลยราคาเนี่ยนี่ ปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ ใครไม่ระคายเคืองนะ นี่ค่ะ นะเห็นไหมความแตกต่างเห็นไหมคะ ก็คือความขาวจากดินสอพองนะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ แบบเป็นผงหาซื้อได้นะคะ จากยายๆตอนนี้ไม่รู้มีไหมนะ <laughs> ที่เขาหาขายนะคะ พวกผงขมิ้นอะไรต่างๆ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่รับชมนะ วันนี้เล็กมาแชร์แล้วนะคะสำหรับ ครีมป้องกันแดดที่ทำเองใช้ได้ทั้งเด็กนะคะ เด็กก็ใช้ได้ไม่มีอันตรายนะ เด็กผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะ คนแก่ใช้ได้หมดเลย โอเค ขอบคุณนะคะ ไปจริงๆแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่อยากปกป้องผิว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ